วังหลวงของพระเจ้าแผ่นดิน ทุกองค์สยามิน พักพิงสืบกันมา ยิ่งใหญ่เกรียงไกรศูนย์รวมหัวใจประชาศูนย์รวมความงามล้ำค่าคือศูนย์กลางแดนสยาม
หลังจากที่ถูกเลื่อนการแสดงเพราะเหตุน้ำท่วมถึงสองครั้ง ในที่สุดละครเวทีฟอร์มยักษ์อย่างสี่แผ่นดิน The Musical ก็ได้ฤกษ์เตรียมเปิดม่านการแสดงขึ้นอย่างเป็นทางการ ในวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ค่ะ งานนี้ก็ทำเอาเหล่านักแสดง อาทินกสินใจ อุ้ยเกรียงไกร อา กัน ตูมตาม สิงโตเดอะสตาร์ และมัดหมี่พิมพ์ดาว ถึงกับออกมายอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นสุดๆ แม้ว่าเรื่องการแสดงจะพร้อมเต็มร้อยแล้วก็ตาม
เป็นไงบ้างคะทุกคน
ค่ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมค่ะพร้อมจะให้ผู้ชมได้ชมกันแล้ว
พร้อมครับครับ
พร้อมค่ะก็ได้ทวนกันสองสามรอบแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่า น่าจะเข้าที่แล้วล่ะ ก็คงมีมีแรงตกไปบ้างเพราะเราหยุดไปเดือนกว่าๆเลยนะทีเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็หลายคนก็ไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสากันต่างๆนะคะ ก็เอาแรงไปทำอย่างอื่นกันหมด <laughs> ก็ต้องทวนเอ่อเอากำลังกลับคืนมา แต่ก็โอเคค่ะ ทุกคนก็ยังจำได้อยู่
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่หยุดไปนานก็ต้องบอกว่ามันเหมือนกับเราก็ห่างหายไปนะพอพอจะมีคนดูมาดูอีกครั้งหนึ่งก็เหมือนกับกลับมาตื่นเต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งใช่
เริ่มใหม่
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
ครับ
ครับห่างไปนานอย่างนี้มีกระแสใน Twitter Facebook มีแฟนๆถามถึงมา
อ๋อเราก็คอยอัปเดตตลอดค่ะ
มี
<laughs> เรากลัวแบบว่าเดี๋ยวแฟนเดี๋ยวแฟนหายค่ะ ก็ก็จะคอยอัปเดตเขาว่าอ่าเราจะเลื่อนเป็นเมื่อไหร่อะไรเงี้ย ตั๋วไปเปลี่ยนที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามอัปเดตลงรูปกันบ้างเบื้องหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับครับ
นู่นนี่อะไรเงี้ยนะคะเพื่อให้เขาไม่ไม่ลืมนะคะ เราเองก็ไม่ลืมด้วย <laughs> ค่ะ คิดว่าถึงวันนี้เราก็พร้อม คนดูเองก็คงอยากดูอ่ะ หลายคนรอรอที่จะดูอยู่แล้วค่ะ ก็ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะกลับมาทำงาน ที่เรารักนะคะ แล้วก็ได้แสดงละครดีๆอย่างนี้ให้ให้ผู้ชมได้ดูค่ะ
นอกจากนี้เหล่านักแสดงนำจากละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ก็ยังถือโอกาสออกมาแจ้งข่าวดีให้กับแฟนๆ ที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรชมละครเวทีว่าในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical ได้มีการเปิดรอบพิเศษ เพื่อนำเงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรเข้าชมทั้งหมด บริจาคให้กับสถาบันการแพทย์ สยามินทราธิราช โรงพยาบาลศิริราชอีกด้วยค่ะ
ใครอยากจะทำบุญนะคะ ร่วมกันแล้วก็อยากจะดูสี่แผ่นดินรอบพิเศษนี้มาถวาย
ครับผม
ถวายแบบเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ครับผม พลาดไม่ได้ครับสี่แผ่นดิน นะครับ แล้วก็ ถึงเวลาที่เราจะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และวันที่ ห้า ธันวาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ
การ
ครับผมเอ่อทุกคนตั้งใจมากครับผมแล้วก็นักแสดงเอ่อทีมงานทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆกับละครเวทีเรื่องนี้นะครับเพราะว่าให้คุณค่ามากๆจริงๆกับสังคมไทยนะครับผมแล้วก็เอ่อเพลงเพราะๆมากมายนะครับผมได้ฟังแน่นอนครับ
ครับ ครับหลังจากที่พวกเราได้หยุดชาร์จแบตประมาณ เดือนกว่านะครับผมก็พวกเราก็อยากแสดงเต็มที่แล้ว
ครับ เออ
เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะดูเหมือนกัน
ครับ
พวกเราก็จะเต็มที่แล้วกันครับรับรองว่าจะได้มารู้สึกจะได้มาร่วมล้ำลึกถึงประวัติศาสตร์ไทยด้วยกันบนเวทีนี้ครับ
ครับ
ค่ะก็เอ่อขอฝากนะคะคนไทยนะคะอยากจะให้มาดูเพราะว่าโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นไทยเนี่ยอยากให้มาดูมากๆนะคะจะได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์วิถีชีวิตของคนไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปดว่าเขาใช้ชีวิตกันยังไงแล้วก็ถูกสอนมาแบบไหนบ้างนะคะจนให้เรามีทุกวันนี้ได้นะคะเรื่องนี้พลาดไม่ได้ค่ะ
อืม
อ้าว
ตัวเล็ก
อืมพินต้ากับพี่ๆจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็จะขอฝากละครเวทีสี่แผ่นดินไว้ในใจทุกๆคนนะคะ
อืม
เนี่ย
ที่สุด
อืม
อ่า
ครับผมก็อยากให้มาซึมซับนะครับกับความงดงามของเมืองไทยแล้วก็ละครเวทีสี่แผ่นดินนะครับทุกๆเรื่องแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมด้วยก็อยากให้มาติดตามกันด้วยครับผมมาดูกันเยอะๆนะครับ
ก็เป็นละครไทยนะคะ
ครับ
เป็นละครสำหรับประเทศเราจริงๆ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ วัฒนธรรมทุกอย่างนะคะ แล้วก็ความรักความรู้สึกในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็เชื่อว่าทุกคนก็คงเป็นแฟนหนังสืออยู่แล้ว แล้วก็คงอยากจะมาชม ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ มาชมกันนะคะ
ครับ ครับคุณตามก็อยากจะเรียกได้ว่าเราเจอประสบน้ำท่วม เจอประสบอุทกภัยกันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เจอปัญหากับช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะให้ละครเวทีสี่แผ่นดิน The Musical นะครับเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากจะให้มาชมเพื่อเป็นสิ่งเริ่มต้นใหม่ เป็นวันใหม่ที่ดีต่อไปด้วยนะครับ กับสิ่งใหม่ ๆ ที่จะเข้ามาแล้วก็รวมถึงปีใหม่ข้างหน้าด้วยก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาขอให้ทุกคนมาติดตามชม อยากให้มาติดตามชมนะครับ
เป็นของขวัญ
เป็นของขวัญ
อ่าเป็นของขวัญ
ค่ะ
ดีๆนะครับ ให้กับคนไทยทุกๆคนครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็อย่างที่ทุกคนพูดแหละครับก็คืออย่าอย่าลืมนะครับยังไงมาดูให้ได้รับรองว่าดูเสร็จปุ๊บกลับไปท่านจะต้องบอกว่าชอบละครเรื่องนี้มากครับดีครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้เหมือนกันครับรับรองเสียแผ่นดินนี้ไม่มีน้องน้ำแน่นอนครับ